จุดจี๋ต๋ามส่งสก๋าน คนมีบุญนี่หนาใจ๋แต๊เน่อ ลูกหลานป๋งล่ะ หื้อเตวบุตรเตวดา ส่งสก๋านตานคาบคุณแม่สลวย อุทัยผลเลยเน่อ เตวดาเน่อ แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์องค์แรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นเทวดาคนแรกของลูก แม่ก็ยังเปรียบเสมือนเป็นครูคนแรกของลูก ท่านคืออนุสาวรีย์แห่งความรัก อนุสาวรีย์แห่งความดีที่ไม่มีวันสึกออกไปจากใจ กุลบุตรธิดาลูกหลานคนไหนได้ วันนี้คุณแม่ได้จากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันหวนคืนด้วยวัย 96 ปี ลูกหลานได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณแม่ผู้วายชนม์ ได้นิมนต์พระสงฆ์จตุรวรรคสี่รูปมาสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ แสดงพระธรรมเทศนาเป็นระยะเวลา 10 คืน จนล่วงลุมาถึงวันนี้ก็จะเป็นวาระสุดท้าย ก่อนที่เราจะได้เคลื่อนสรีระร่างกายอันงดงามของคุณแม่สลวย ได้ไปประกอบพิธีประชุมเพลิงยังฌาปนสถานสุสานบ้านท่าช้าง ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีดอกไม้จันทน์อยู่ในมือ ร่วมวางดอกไม้จันทน์เป็นครั้งสุดท้ายครับ เน่อ ขณะนี้ครูบาเจมส์ พระชัยวัฒน์ ฉันทกโม เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิญาณรังสี ในนามลูกหลานกำลังจุดบอกไฟหล่อเข้าสู่เชิงตะกอนครับ สงสารนี่นา เลย สงสารก็มาเป๋นก๋านยาก ยุงเหมือนสายยายกามาปูติดต๋ามหนอลางบา คา บัดนี้เตวดาได้นำไฟติ๊บ ไฟแก้ว ไฟจั๋นทร์ จะส่งสก๋ารตานคาบคนมีบุญ เตวดาหนาใจ๋ จุดจี๋ต๋ามส่งสก๋ารคนมีบุญนี่หนาใจ๋แต๊เน่อ ลูกหลานป๋งล่ะ หื้อเตวบุตรเตวดาส่งสก๋ารตานคาบคุณแม่สลวย อุทัยผลเลยเน่อ เตวดาเน่อ ต๋ามตี้พระพุทธาได้เตสนาไว้ว่า อนิจจา วะตะสังขารา สังขารนี้นา มันบ่เตี้ยงมั่น ขอหื้อนึกไปตี้จา อย่าได้ปากั๋นผามาทน้อ นา มนุษย์คนเฮาตี้เกิดมาในโลกตังของ บางพ่องก็ต๋ายเมื่อยามหนุ่มน้อย บางพ่องก็ต๋ายเมื่อเป๋นทารกและทารกา บางพ่องก็ต๋ายเมื่อชราแก่เฒ่า บางพ่องก็หนีไปบวชเป๋นพระสงฆ์ องค์ข้าเจ้าพญามัจจุราชก็ยังบ่เว้นหนอลาสา คน ตึงบ่ว่ามั่งมีสีทรัพย์ คนตุ๊กข์ยากและอับงาจนก็จักต๋ายเหมือนกั๋น จุผู้คน คนใผจะหนีล่วงป๊นตึงบ่ได้ แม้นแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านนา ก็ยังเข้าสู่นิพพานนัง บุญกุศลตี้ลูกหลานต้านเต้าได้ทำในวันนี้นา ก็ขอหื้อได้ไปเถิงยังดวงวิญญาณของคุณแม่สลวย อุทัยผลนั้นนาจู ห้องแม่ได้ไปอาศัยตี้ผาสาทคำยอดซ้อยอดซ้อ งบนสวรรค์เวียมา บน ในนามลูกหลานตานเต้าของคุณแม่สลวย อุทัยผล ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วมส่งสการตานคาบคุณแม่ในวันนี้ หากว่าท่านจะกลับบ้านเมือจอง เคหสถานหอเฮือนเดือนดาว ก็ขอกลับด้วยความสวัสดิภาพ คิดสิ่งใดสุขสมดังความมุ่งมาดปรารถนา ในนามตัวแทนเจ้าภาพกราบขอบพระคุณ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ